สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ก็มาตามกันต่อนะครับผมเนาะกับสูตรคำนวณแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับผมเนาะเพิ่งลงครั้งแรกเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับผมเนาะวันพุธที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาพี่น้องครับผมเนาะผมลงให้งวดแรกนะครับผมเนาะผมลงให้ที่เพจก่อนนะครับผมเนาะผมรอสูตรสูตรคำนวณผมก็เห็นสถิติมันเข้าดีนะครับผมเนาะวันพุธที่ผ่านมาผมลงในเพจให้ก่อนนะครับผมเนาะทาง YouTube ผมยังยังไม่ได้ลงให้นะครับผมเนาะผมยังไม่มั่นใจอ่าแล้ววันนี้นะครับผมเนาะผมก็จะมาทำสูตรคำนวณให้ดูนะครับผมกับสูตรนี้นะครับผมเนาะตามสถิติเดินดีมากๆพี่น้องครับผมเนาะนี่ครับผมเนาะผมทำย้อนหลังแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกงวดในห้างวดนี้มันเข้ามาหมดเลยพี่น้องครับผมเนาะหนางวดล่าสุดนะครับผมผมลงที่เพจก็ปังๆกันหกหนึ่งหนึ่งหกนะครับผมเนาะพี่น้องครับผมเนาะอ่าสูตรคำนวณทำได้แล้วนะครับผมเนาะแต่ผมจะมาทำวิธีสูตรคำนวณให้มาววิธีคิดสูตรคำนวณให้พี่น้องไว้ดูนะครับผมเนาะเอาไว้ให้พี่น้องไปพิจารณาไปคำนวณดูแล้วพี่น้องได้สูตรแล้วพี่น้องลองไปคำนวณย้อนหลังดูได้นะครับผมเนาะกับสูตรนี้สูตรหวยลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบสี่นะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องครับผมอ่ะมาเริ่มสูตรกันเลยนะครับผมเนาะรอบที่ผ่านมาวันพุธที่ผ่านมา มันออกนะครับผมเนาะเจ็ด เจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่นะครับผมเจ็ดเจ็ดสี่สามหกหนึ่งนะครับผมเนาะนี่ของวันที่ยี่สิบสามนะครับผมเนาะไอ้ของยี่สิบสองครับหนึ่งนะครับผมเนาะ นี่ได้ตามนี้พี่น้องครับผมเนาะอ่า มาเรามาทำสูตรกันเลยนะครับผมเนาะเอามาตั้งกันเลยนะครับผมหกตัวนะครับผมเนาะเจ็ดสี่สี่สามหกหนึ่งนะครับผมเนาะ อ่า สูตรคำนวณก็ หลักหมื่นนะครับผมเอาหลักหมื่นสองครั้งนะครับผมเนาะหลักหมื่นสองครั้ง นะครับผมมาบวก เลขคงที่ห้านะครับผมเนาะ มาบวกเลขคงที่ห้าเด้อนะครับผมเนาะแล้วก็ บวกเลขคงที่ห้าก่อนนะครับผมเนาะอ่าบวกเลขคงที่ห้านะครับผมเนาะเจ็ดสองเจ็ดสิบสี่นะครับผมสองเจ็ดสิบสี่สองเจ็ดสิบสี่บวก สองเจ็ดสิบสี่บวกห้า ได้สิบเก้านะครับผมเอาเก้าเด้อพี่น้องเด้อเอาเก้านะครับผมเก้าแล้วบวก เพิ่มไปอีกสองแต้มนะครับผมเนาะเก้าสิบสิบเอ็ดนะครับผมสิบเอ็ดนะครับผมได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วก็เดินเดินแต้มอีกหนึ่งแต้มนะครับผมเป็นสองนะครับผมเนาะแล้วก็ นี่สูตรตัวเด่นนะครับผมตัวเด่นเด้ออ่าสูตรจับคู่นะครับผมจับคู่ก็ หลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับผมเนาะหลักสิบสองครั้งบวกกันนะครับผมเนาะบวกกันเด้อพี่น้องเด้อบวกกันนะครับผมเนาะ บวกกันนะครับผม บวกกันหกสองสิบสอง สองหกสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้านะครับผมนะเอาห้านะครับผมเนาะแล้วเดินแต้มไปอีกสองแต้มเลยนะครับผมนะห้าหกเจ็ดเลยนะครับผมเนาะอ่าได้มาแล้วครับผม ได้มาแล้วสูตรจับคู่กับสูตรตัวตัว ตัวเด่นนะครับผมเด่นเก้า หนึ่ง สองนะครับผมเด่นเก้าเด่นหนึ่งเด่นสองตัวจับคู่นะครับผมเนาะอ่ามาจับคู่กันนะครับผมจับคู่นะครับผมเนาะจับคู่ก็ได้เก้าห้านะครับผม เก้าห้า เก้าหก นะครับผมเก้าเจ็ดนะครับผม อ่าเก้าเจ็ดนะครับผมเนาะและหนึ่งห้า หนึ่งหก และหนึ่งเจ็ดนะครับผม แล้วก็สองห้านะครับผมสองห้า สองหก นะครับผมแล้วก็สองเจ็ดนะครับผมได้มาแล้วนะครับผมเนาะอ่าได้มาแล้วเก้าคู่นะครับผมเนาะ ได้มาแล้วเก้าคู่นะครับผมเนาะพี่น้องครับผมเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะ เน้นให้นะครับผมเนาะชอบตัวไหนนะครับผมเนาะผมจะเน้นให้เด้อ อ่าส่วนตัวชอบตัวเน้นนะครับผมเนาะเน้นนะครับผมเอา ผมชอบเก้านะครับผมเนาะชอบเก้านะครับผมเนาะตัวเด่นชอบเก้าเด้อพี่น้องครับผมเนาะ ชอบเก้านะครับผมเก้ากับสอง นะครับผมผมชอบเก้ากับสองนะครับผมรอบนี้ชอบเก้ากับสองนะครับผมเนาะอ่ะเน้นเน้นก็จะเอาเป็น เก้าห้าเก้าหกนะครับผมเนาะเก้าห้าเก้าหกนะครับผม เก้าห้าเก้าหก เก้าห้าเก้าหกนะครับผมเนาะ ตัวนี้เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ดไหม เก้าห้าแล้วก็ สองห้าดีไหมพี่น้องสองห้าบ่ เอาสองห้า กับสองหกนะครับผมเนาะเอาสี่คู่เลยนะครับผมเนาะอ่ากันไว้หน่อยกันเก้าเจ็ดได้พี่น้องเด้อ อ่าตามนี้นะครับผมเนาะพี่น้องครับผม อ่าชอบไหมพี่น้องครับผมเนาะนี่ตามสถิตินะครับผมเด้อตามสถิตินะครับผมเนาะพี่น้องครับผมตามสถิตินะครับผมเนาะพี่น้องลองไปคำนวณย้อนหลังกันได้เด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับผมพี่น้องลองไปคำนวณย้อนหลังกันได้นะครับผมเนาะอ่าว่ามันเข้าขนาดไหนมันเข้าดีไม่ดีนะครับผมเนาะอาจจับคู่ก็ได้ตามนี้นะครับผมเนาะนี่เป็นสูตรที่สองนะครับผมเนาะสูตรที่สองผมมีอยู่สองสูตรให้ดูนะครับผมเนาะสูตรนี้เป็นสูตรสูตรใหม่นะครับผม สูตรใหม่เด้อพี่น้องเด้อก็เดินดีไปสองงวดแล้วนะครับผมเดินดีไปห้าหกงวดนะครับผมแต่ผมลงให้ เมื่อวันพุธเมื่อวันพุธที่ผ่านมารอบแรกนะครับผมงวดแรกก็ปังๆกันนะครับผมเนาะ เอาตามนี้เลยพี่น้องครับผมเนาะสามตัวจับสามตัวให้ก่อนนะครับผม สามตัวเอาเก็บ เก้าห้านะครับผมเนาะ เราสอง เก้าห้า สองห้าหก นะครับผม เก้าหกห้านะครับผมเนาะอ่าสี่คู่นะครับผมเนาะสี่คู่เด้อสามตัวชุดสามตัวก็สี่คู่นะครับผมเนาะชุดสองตัวก็ ห้าคู่นะครับผมพี่น้องครับผมอ่ะลองพิจารณากันนะครับผมเนาะกับสูตรคำนวณสูตรนี้พี่น้องถ้าชอบก็ลองเอาไปพิจารณากันได้นะครับผมเนาะมันจะมีชนกันอยู่พี่น้องเด้อมันจะมีชนกับสูตรวิ่งลูดอยู่มันชนห้ากับหกอยู่นะครับผมเนาะสูตรลูดที่ทำให้ก่อนหน้านั้นนะครับผมเนาะก็ สูตรชนกันกับห้ากับหกอยู่พี่น้องครับผมเนาะเอาขอให้พี่น้องทุกท่าน พิจารณานะครับผมเนาะกับลาวพัฒนาด้วยพี่น้องเด้อ สูตรลาวพัฒนานะครับผมเนาะลาวพัฒนา นะครับผมเนาะยี่สิบสี่ทับหนึ่งนะครับผมพี่น้องครับผมอ่ะตามนี้เลยพี่น้องครับผมเนาะขอพี่น้องทุกท่านโชคดีด้วยพี่น้องเด้ออ่า ไว้เป็นแนวทางกันนะครับผมเนาะถ้าเดินต่อเรามามาคำนวณต่อนะครับผมถ้าเดินต่อนะครับผมถ้ามันไม่เดินต่อเราก็ต้องปรับสูตรกันใหม่นะครับผมเนาะอ่าขอให้เดินต่อนะครับผมขอให้เดินดีด้วยพี่น้องเด้ออ่าขอพี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับผมเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นสูตรนะครับผมระยะสั้นนะครับผมเนาะสูตรนี้นะครับผมแต่สูตรตัวรูดนะครับผมเดินดีอยู่นะครับผมเนาะอ่ะตามนี้เลยพี่น้องครับผมขอพี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับผมเนาะดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม